พระเอกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขา เขาเป็นห่วงนางเอกมากที่สุด เพื่อนอยากรู้เขาจะทำยังไงกับคู่หมั้นที่พ่อเลือกให้ คันยังขู่พระเอกด้วยไม่ใช่หรอ พระเอกบอกก็แค่ทายาทมาดูกัน ขณะที่พระเอกออกไปก็ได้ยินเสียงนางเอกเรียกเพื่อนจึงรีบออกไปหลังประตู นางเอกเปิดประตูก็ได้กลิ่นเหล้าจึงถามเพื่อนใครกำลังดื่ม เพื่อนอ้างว่าไม่มีใครทั้งนั้น แล้วก็ชวนนางเอกออกไป แต่ก็ดันมาเจอกับคู่หมั้นจึงเกิดการทะเลาะกันอีกครั้ง เพื่อนรู้ว่าคู่หมั้นมาโดยไม่ได้รับคำเชิญจึงบอกให้เจ้าหน้าที่พาตัวออกไป หากตอนนั้นไม่เกิดอุบัติเหตุกับพ่อแม่นางเอกก็คงไม่เลือกเขามาแต่งงานนายเอกกลับมาบ้านเห็นพระเอกยังตัวร้อนอยู่เป็นห่วงนายเอกได้กลิ่นเหล้าจากตัวพระเอกจึงถามเขาดื่มหรอพระเอกบอกอลีเอาไว้ให้เขาดื่มคลายร้อนนายเอกจึงเอากระดุมที่คอออกให้เพื่อช่วยไม่ให้เขาอึดอัดแต่พระเอกก็อ้อนอยากให้เมียกอดเมื่อนายเอกลงไปกอดเขาก็จับเธอแน่นและจับเธอนอนลงแล้วจูบนายเอกยังดูดดื่มจากนั้นพระเอกก็หลับไปอลีเห็นนายเอกออกมาจากห้องพระเอกก็คิดว่าทั้งคู่นอนด้วยกันแล้วนายเอกบอกว่าไม่ใช่พระเอกเมาจนหลับไปแล้วแต่ทำไมป้าหลีถึงให้เครื่องดื่มเมากับเขาขนาดนั้นป้าหลีบอกว่าเธออยากใช้วิธีท้องถิ่นทำให้ตัวเย็นลงเลยเอาไว้ให้ดื่มไปสองอึกไม่คิดว่าเขาจะเมาต้องพาเขาไปโรงพยาบาลหรือเปล่านายเอกบอกว่าไม่ต้องให้เขาพักผ่อนเดี๋ยวก็ดีขึ้นหลังอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านายเอกก็มานั่งดูแลพระเอกนายเอกเห็นจมูกพระเอกโด่งริมฝีปากก็นมรสชาติเหมือนเยลลี่ก็อดจูบไม่ได้แต่พอได้สติก็สงสัยว่าตัวเธอกำลังคิดอะไรอยู่จังหวะนั้นเองพระเอกก็ละเมอออกมาว่าเมียจ๋าอย่าทิ้งเขาไปนะเขาไม่ได้ตั้งใจโกหกเธอนายเอกถามเขาโกหกเธอเรื่องอะไรเธอไม่เข้าใจแต่เมื่อเห็นเขาหลับไม่รู้เรื่องจึงจับอย่างเอ็นดูวันรุ่งขึ้นเพื่อนโทรบอกนายเอกให้ดูหุ้นของคู่หมั้นที่กำลังร่วงอย่างรวดเร็วนายเอกเห็นก็สะใจมากเขาสมควรได้รับมันนายเอกเห็นผลตรวจสมองพระเอกก็ดีใจเพราะหมอบอกว่าอาการของเขาไม่ได้เป็นแต่กำเนิดแต่เป็นเพราะหัวของเขาเคยโดนตีทำให้มีรอยช้ำในสมองเขาเลยกลายเป็นแบบนี้พระเอกคิดรอยช้ำเกิดจากคนร้ายตีและเธอก็ได้ช่วยเขาไว้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนายเอกบอกว่าพระเอกมีโอกาสกลับมาหายเป็นปกติหากเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีพระเอกบอกเธอมีความสุขเขาก็มีความสุขด้วยนายเอกเลยเข้าไปหอมแก้มทำเอาพระเอกยิ้มหน้าบานอย่างมีความสุขพอส่งข้อความให้พระเอกออกไปพบคู่หมั้นหากไม่มาอย่าว่าเขาใจร้ายนายเอกหาข้อมูลเพื่อหาหมอผ่าตัดให้กับพระเอกเมื่อเห็นพระเอกเงียบไปก็คิดว่าเขากลัวการผ่าตัดจึงปลอบว่าไม่ต้องกลัวเธอจะอยู่กับเขาตลอดไปจากนั้นก็เข้าไปจูบด้วยความรักต่อมาพระเอกก็ออกมาเจอผู้ช่วยเพื่อถามเรื่องงานที่สั่งให้ไปทำผู้ช่วยตอบว่าใกล้เสร็จแล้วผู้ช่วยเห็นพระเอกมีคำถามแค่นี้ก็อดตอบว่าไม่ได้รู้ไหมเขาขับรถมาหาพระเอกตั้งสามร้อยกิโลพระเอกเลยหงุดหงิดบ้างรู้ไหมกว่าที่เขาจะออกมาได้เขาต้องปีนกำแพงออกมาแถมต้องมาเจอหมาที่จ้องจะงับไข่เขา เขาลำบากกว่าผู้ช่วยอีกผู้ช่วยได้ฟังก็อดขำไม่ได้พระเอกบอกผู้ช่วยพ่อบอกให้เขาออกมาจากบ้านนางเอกได้แล้วแต่พระเอกก็ไม่ยอมต่อไปห้ามมาแกล้งภรรยาเขาเด็ดขาดผู้ช่วยรับปากว่าเขาจะช่วยเต็มที่พระเอกปีนรั้วกลับมาก็เจอหมาตัวเดิมและเพิ่มเติมคือรปภบ้านนางเอกวันรุ่งขึ้นป้าหลี่รู้จักรปภว่าพระเอกปีนไปนอกบ้านตอนดึกออกไปทำอะไรพระเอกอ้างว่านอนไม่หลับเลยออกไปเดินเล่นนางเอกกำชับคราวหลังหากออกไปต้องบอกเธอด้วยไม่งั้นเธอจะเป็นห่วงผู้มั่นมาเห็นนางเอกได้เซ็นสัญญากับลูกค้าที่เขาอยากคุยด้วยก็ไม่พอใจวันหนึ่งเขาจะทำให้เธอมาคุกเข่าขอร้องเขาให้ได้พอพระเอกเห็นนางเอกก็รู้สึกคุ้นๆผู้ช่วยบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของตระกูลซูและเธอเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถแต่พ่อก็คิดต่อให้มีความสามารถแค่ไหนก็ไม่ควรจะเป็นภรรยาของลูกชายท่านนางเอกกลับมาเห็นพระเอกนั่งเล่นเกมจึงชวนออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนพระเอกคิดได้ว่าพ่อให้ออกไปเจอคู่มั่นเลยบอกไม่ไปเขาอยากเล่นเกมนางเอกจึงอ้อนว่าเธออยากไปพระเอกออกมาเจอคู่มั่นอย่างไม่เต็มใจและบังเอิญนางเอกกับเพื่อนก็ดันมากินข้าวที่ร้านเดียวกันเพื่อนเห็นพระเอกนั่งอยู่กับคู่มั่นจึงบอกพนักงานหาโต๊ะริมหน้าต่างให้แต่พนักงานบอกว่ามีว่างแค่ตรงนี้นางเอกหันไปเห็นคู่มั่นจึงถามเพื่อนว่าชายที่นั่งด้วยใช่ตรงฟังหรือเปล่าทำเอาเพื่อนโกหกต่อไม่ได้คู่มั่นจึงเรียกให้เพื่อนนางเอกมานั่งด้วยกันเมื่อเห็นหน้าพระเอกชัดๆนางเอกเลยเข้าไปต่อว่าพระเอกที่หลอกลวงเธอและต่อว่าเพื่อนที่ช่วยพระเอกโกหกพระเอกเรียกเมียจ๋านางเอกสวนกลับเราไม่มีทะเบียนสมรสเขาไม่ใช่สามีของเธอหยานซีคู่มั่นก็ยังสารแนแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อหยานซีเป็นคู่มั่นของพระเอกนางเอกเลยลุกออกไปพระเอกรีบตามมาง้อเพื่อนจึงต่อว่าเป็นแค่เมียน้อยแล้วรีบตามทั้งสองคนออกไปเหยียนซีโทรบอกพระเอกว่านางเอกรู้ความจริงแล้วพระเอกขอให้นางเอกฟังเขาอธิบายก่อนแต่โดนนางเอกตบหน้าที่มาโกหกพระเอกบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจโกหกเธอนางเอกตอบว่าเขาแสดงเป็นขอทานได้ดีจริงๆต้องโทษเธอที่โง่เองและเชื่อเขาง่ายเกินไปพระเอกอธิบายเรื่องคู่มั่นเป็นความต้องการของพ่อเขาเขาไม่เคยมีความรู้สึกใดๆกับหยานซีเลยเพื่อนเธอเป็นพยานได้เพื่อนจะเข้ามาอธิบายแต่นางเอกก็ไม่อยากฟังป้าหลี่เห็นนางเอกกลับมาคนเดียวจึงถามหาพระเอกนางเอกบอกว่าเขาเจอครอบครัวของเขาแล้วต่อไปไม่ต้องพูดถึงเขาอีกจากนั้นก็ขอตัวไปพักผ่อนขณะที่นางเอกนอนคิดถึงเรื่องราวของเธอกับพระเอกตั้งแต่แต่งงานกันมาป้าหลี่ก็บอกว่าตอนนี้พระเอกอยู่ข้างนอกและฝนกำลังตกหนักนางเอกออกไปดูหน้าต่างและส่งข้อความให้พระเอกกลับไปเธอไม่อยากเจอเขาอีกแล้วพระเอกก็ได้แต่ยืนมองด้วยความเสียใจเพื่อนส่งข้อความมาขอโทษนางเอกเธอไม่ได้ตั้งใจช่วยพระเอกหลอกนางเอกนะนางเอกเข้าใจเลยยกโทษให้เพื่อนเพื่อนเลยถามเธอยกโทษให้พระเอกหรือยังที่จริงพระเอกน่าสงสารเขาได้รับการปฏิบัติจากพ่อไม่ดีมาตั้งแต่เด็กเขาจึงถูกลักลอบการสังหารด้วยวิธีต่างๆไม่ง่ายเลยที่มีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้สงสารและยกโทษให้เขาเถอะนะส่วนเรื่องหยานซีเขาถูกพ่อบังคับจริงๆเขาไม่เคยคิดแต่งงานกับคู่มั่นนายรู้สึกสับสนจึงบอกว่าเธอขอพักผ่อนก่อนด้านพระเอกก็ยืนตากฝนจนเช้าและหมดสติไปผู้ช่วยจึงพาตัวกลับไป นางเอกรู้ว่าพระเอกหมดสติก็รีบมาดูแต่ผู้ช่วยก็พาพระเอกขึ้นรถไปแล้ววันต่อมาผู้ช่วยมาบอกนางเอกว่าพระเอกมายืนรออยู่ข้างล่างนานแล้วเขาไม่กล้าขึ้นมาหานางเอกเพราะเธอไม่อนุญาตและสีหน้าก็ดูไม่ค่อยดีนางเอกจึงสั่งผู้ช่วยให้บอกพระเอกให้กลับไปได้แล้วต่อมาผู้ช่วยก็มารายงานว่าผู้ช่วยพระเอกมาขอพบนางเอกบอกว่าเธอยุ่งไม่มีเวลาไปพบหรอกไปบอกตามนั้นด้านพระเอกก็ยังคงยืนรอนางเอกโดยไม่ฟังคำเตือนของผู้ช่วยเมื่อนางเอกออกมาผู้ช่วยก็รีบบอกว่าพระเอกมีไข้สูงแต่เขาให้พาออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อมาหาคุณนางเอกเห็นพระเอกยังมีไข้จึงบอกให้ไปโรงพยาบาลพระเอกอ้อนเขาอยากให้เธอไปด้วยนางเอกบอกว่าเธอยุ่งแล้วให้ผู้ช่วยพาไปพระเอกอ้อนเสร็จแล้วพาเขาไปได้ไหมแต่นางเอกก็ไม่ฟังผู้ช่วยจึงพาพระเอกไปแทนพอพระเอกโทรหานางเอกให้ไปพบพระเอกให้ผู้ช่วยเช็คตารางงานของนางเอกเมื่อผู้ช่วยบอกว่านางเอกประชุมเสร็จแล้วพระเอกคิดว่าเดี๋ยวนางเอกก็คงมาหาจึงรีบแกล้งป่วยทันทีผู้ช่วยเห็นพ่อพระเอกเชิญนางเอกไปพบแล้วให้พระเอกดูพระเอกเห็นก็โกรธมากจนปาโทรศัพท์ผู้ช่วยลงพื้นผู้ช่วยถึงกับเศร้าเพราะเพิ่งซื้อมาใหม่หมาดๆส่วนพระเอกก็รีบออกไปทันทีพอพระเอกบอกนางเอกว่าเธอไม่เหมาะสมกับพระเอกหวังว่านางเอกจะทิ้งเขาไปจากนั้นก็มอบเช็คให้หากนางเอกไม่รับก็จะไม่ส่งผลดีกับเธอหลังจากคุยกับพ่อพระเอกเสร็จนางเอกเห็นพระเอกโทรมาจึงส่งข้อความไปบอกเราเลิกกันเถอะต่อไปไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วพอมาบอกพระเอกว่านางเอกเอาเงินของท่านไปแล้วแล้วเลือกทิ้งพระเอกไปพระเอกไม่เชื่อยังคิดจะหาหมอที่ดีที่สุดเพื่อรักษาพ่อแม่ของนางเอกพอรู้ว่าพระเอกมีทรัพย์สินส่วนตัวแต่เขาก็เป็นลูกชายของตระกูลตงฟางนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นการแต่งงานของเขากับหยานซีก็จะจัดขึ้นตามกำหนดทำให้พระเอกไม่พอใจเพราะเขาไม่คิดจะแต่งงานกับคนอื่นนอกจากนางเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยจัดการบางอย่างหยานซีมาหานางเอกที่บริษัทและเข้าไปตบหน้านางเอกหาว่านางเอกเห็นแก่ตัวเล่นกับความรู้สึกของพระเอกและจะตบอีกครั้งแต่นางเอกจับมือไว้และบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างเธอและเขาคุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งหยานซีหาว่านางเอกมาจากครอบครัวเล็กๆไม่คู่ควรกับพระเอกถ้ารักพระเอกจริงก็ควรปล่อยเขาไปแทนที่จะให้เขาเลิกมั่นกับเธอจนครอบครัวตัดขาดจากเขาจนถูกคนหัวเราะเยาะนางเอกบอกว่าหากพระเอกต้องการออกจากตระกูลตงฟางจริงๆเธอคงเสียผลประโยชน์นี้คงเป็นเหตุผลที่เธอโกรธมากจนมาระบายความโกรธกับฉันดังนั้นฉันกับพระเอกเลิกหรือไม่เลิกก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณจากนั้นก็บอกให้ผู้ช่วยส่งแขกทำให้หยานซีแค้นมากและบังเอิญได้มาเจอกับคู่มันมารู้ว่าคู่มันก็มีความแค้นกับนางเอกทั้งสองคนจึงร่วมมือกันกำจัดนางเอกไปซะหลังจากนางเอกได้เซ็นสัญญาความร่วมมือกับคุณวังคุณวังจึงพานางเอกมาเจอเพื่อนที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเพื่อคุยเรื่องธุรกิจหลังจากคุยนางเอกก็รู้ตัวว่าเธอเมาแล้วจึงขอตัวกลับขณะที่รอคนขับรถมารับนางเอกก็ถูกคนร้ายสองคนจับตัวขึ้นรถไป แล้วคู่หมั้นก็ให้คนมามีอะไรกับนางเอกคนร้ายจึงเอายาให้นางเอกกินนางเอกบอกให้คู่หมั้นปล่อยเธอไปรู้ไหมทำแบบนี้มันผิดกฎหมายแต่คู่หมั้นก็ไม่สนบอกให้คนร้ายสองคนเข้าไปสนุกกับนางเอกได้เลยพระเอกร้อนใจที่ติดต่อนางเอกไม่ได้ผู้ช่วยเข้ามาบอกว่านางเอกไปพบลูกค้าที่บาร์ตอนค่ำแล้วหายตัวไปจากรถพระเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยตรวจสอบทันทีด้านคู่หมั้นก็ยืนถ่ายคลิปตอนที่นางเอกถูกคนร้ายลวนลามนางเอกก็พยายามขัดขืนสุดชีวิตหลังจากรู้ที่อยู่นางเอกพระเอกก็เข้ามาจัดการคนร้ายและเข้าไปช่วยนางเอกไว้คู่หมั้นไม่รู้ว่าพระเอกเป็นคุณชายของตระกูลตองฟางจึงบอกให้คนร้ายจัดการกับพระเอกคนร้ายเห็นหน้าพระเอกก็ไม่กล้าผู้ช่วยเข้าไปบอกใครจะกล้าทำร้ายคุณชายต้องเดือดร้อนแน่จากนั้นก็เข้าไปตบหน้าคู่หมั้นที่ตาไม่มีแววไม่รู้จักคุณชายแห่งตระกูลตองฟางคู่หมั้นไม่เชื่อพระเอกเป็นขอทานจะเป็นคุณชายได้ยังไงพระเอกจึงอุ้มนางเอกออกไปแล้วสั่งให้ผู้ช่วยเก็บกวาดขยะพวกนี้ซะผู้ช่วยเลยตบคู่หมั้นสั่งสอนแล้วให้ลูกน้องจัดการพระเอกเห็นนางเอกร้อนรนจึงบอกให้คนขับรถพาไปที่พักใกล้ที่สุดนางเอกพยายามถอดเสื้อพระเอกแล้วบอกว่าเธอร้อนมากเมื่อรู้ว่านางเอกโดนวางยาพระเอกก็โกรธนางเอกไม่อาจต้านทานฤทธิ์ยาได้จึงเข้าไปจูบพระเอกอย่างดูดดื่มพระเอกจึงรีบพานางเอกมาที่พักจากนั้นทั้งคู่ก็มีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันนางเอกรู้สึกตัวเห็นพระเอกนอนอยู่ข้างๆก็เขินโชคดีที่เมื่อคืนเป็นพระเอกแต่เขาต้องแต่งงานกับหยานซีจึงคิดจะออกไปพระเอกจึงดึงมือไว้และบอกว่าเมื่อคืนเธอมีอะไรกับเขาแล้วจะไม่รับผิดชอบหรอพระเอกคิดสิ่งที่หยานซีและพ่อพระเอกพูดว่าเธอไม่คู่ควรกับพระเอกจึงบอกพระเอกว่าเธอไม่ใช่ภรรยาของเขาอีกอย่างเราก็โตโตกันแล้วมันเป็นแค่ one night stand พระเอกเลยเข้าไปกอดแล้วพูดเมียจ๋าเขาไม่ได้ตั้งใจโกหกเธอจริงๆนะนางเอกบอกว่าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสเธอก็ไม่ใช่ภรรยาเขาพระเอกบอกงั้นเราไปจดทะเบียนกันนางเอกถามเขามีคู่หมั้นไม่ใช่หรออีกไม่กี่วันก็แต่งงานกันแล้วขอให้มีความสุขนะพระเอกอยากรู้เพียงเพราะเขาตั้งใจปกปิดตัวตนโกหกเธอเธอยอมแพ้กับความสัมพันธ์ของเรานางเอกบอกเธอทนไม่ได้ที่โดนหลอกลวงทั้งที่ในใจก็เสียใจมากฝืนใจบอกว่าเธอไม่ได้รักเขาจึงยอมรับเงื่อนไขของพ่อคุณตอนนี้เธอมีเงินแล้วจะหาผู้ชายแบบไหนก็ได้ทำไมต้องจมปลักอยู่กับเขาด้วยต่อไปห้ามตามเธอมาอีกนะทำให้พระเอกเสียใจมากต่อมาพระเอกก็มาจัดการกับคู่หมั้นที่กล้าทำผู้หญิงของเขาทำให้คู่หมั้นกลัวจนฉี่ราดพยายามร้องขอชีวิตแต่ผู้ช่วยก็ให้ลูกน้องพาตัวไปจัดการผู้ช่วยสาวพระเอกเมื่อคืนเขาได้จัดการนางเอกแล้วได้เธอกลับมาหรือยังพระเอกบอกว่าเธอไม่ยกโทษให้เขาเธอไม่เชื่อว่าเขาจะไม่แต่งงานกับหยานซีนายเอกก็โดนเพื่อนแซวเรื่องเมื่อคืนเธอยอมรับว่าเธอกับพระเอกมีอะไรกันแล้วแต่เธอยังไม่คืนดีกับเขาจากนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังเพื่อนได้ฟังก็โกรธมากที่คู่หมั้นกล้าทำแบบนั้นกับนางเอกนายเอกกลัวไม่รู้ว่าพระเอกจะจัดการยังไงกับคู่หมั้นไม่นานนายเอกก็ได้ยินข่าวว่าคู่หมั้นประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเป็นอัมพาตเพื่อนไม่เชื่อว่าคู่หมั้นจะกล้าลักพาตัวนางเอกหากไม่มีคนสมรู้ร่วมคิดเพื่อนคิดว่าหยานซีต้องเป็นคนต้นคิดแน่นอนเพราะอยากแต่งงานกับพระเอกเพื่อนถามนางเอกจะปล่อยให้พระเอกแต่งงานกับผู้หญิงเลวๆจริงๆหรอพระเอกจริงใจกับนางเอกมากหากเขาไม่รักนางเอกอย่างจริงใจ เธอคงไม่ช่วยเขาปิดบังตัวตน เพื่อนเตือนนางเอกต้องไม่พลาดความรักที่แท้จริงนะนางเอกบอกแต่เธอบอกพระเอกไปว่าเธอยอมรับเงื่อนไขของพ่อเขาเธอไม่คิดว่าพระเอกจะอยู่กับเธออีกแต่ความจริงเธอไม่ได้รับเช็คใบนั้นเธอฉีกทิ้งต่อหน้าพ่อพระเอกและบอกว่าแม้ตระกูลชูกำลังเผชิญความลำบากแต่เธอก็พยายามทำงานหนักจนบริษัทค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไม่จำเป็นต้องต่อรองกับพ่อเรื่องของพระเอกวันต่อมาเพื่อนโทรบอกนางเอกว่าวันนี้พระเอกจะแต่งงานกับหยานซีเธอจะไปรับนางเอกมาที่งานแต่งงานหยานซีเป็นคนไม่ดีนางเอกจะปล่อยพระเอกให้แต่งงานได้ยังไงจะมาเสียใจตอนหลังก็ไม่ทันนะนางเอกบอกว่าเธอไม่ไปเธอมีงานต้องทำเพื่อนถามตอนนี้นางเอกอยู่ที่ไหนนางเอกบอกเธอกำลังเดินทางไปโรงงานของแม่เมื่อนางเอกไม่มาเพื่อนเลยคิดว่าเธอต้องไปจัดการเองแล้วพอเห็นพระเอกยังไม่มางานแต่งก็เริ่มกังวลต่อมาพระเอกก็มาที่งานแต่งทำให้หยานซีดีใจแต่พระเอกกลับประกาศว่าเจ้าสาวที่เขาอยากแต่งงานด้วยไม่ใช่หยานซีแต่เป็นตู้เซียนเอ๋อพูดจบพระเอกก็เดินออกไปพระเอกถามเพื่อนรู้ไหมว่านางเอกอยู่ไหนเขาอยากเจอเธอเพื่อนบอกว่านางเอกไปโรงทานเขตชานเมืองพระเอกจึงรีบตามหานางเอกทันทีนางเอกก็พอใจมากบอกให้เลขาไปเช็คราคากับลูกค้าต่อมาคุณหลิวก็โผล่มาหานางเอกบอกว่าที่เขาต้องมาลำบากอยู่ที่นี่ก็เพราะสามีของนางเอกนางเอกบอกเป็นเพราะเขาคิดลวนลามเธอหลิวหยานต่อว่าใครใช้เธอสวยขนาดนี้ล่ะจากนั้นก็จับตัวนางเอกมัดมือแล้วพามาที่รถแล้วเข้าไปปล้ำนางเอกพระเอกมาถึงไม่เจอนางเอกคุณหมาจึงพาไปหาเมื่อเห็นนางเอกกำลังโดนหลิวหยวนลวนลามก็เข้าไปต่อยหน้าจากนั้นก็ช่วยแก้มัดให้นางเอกหลิวหยานเห็นพระเอกเผลอเอาไม้ตีหัวจนพระเอกสลบไปจากนั้นก็ตีนางเอกแต่โดนผู้ช่วยมาจับตัวไว้นางเอกเห็นพระเอกมีเลือดออกมากจึงให้เพื่อนเรียกรถพยาบาลเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเพื่อนก็ปลอบนางเอกว่าพระเอกจะไม่เป็นอะไรหรอกอย่าร้องไห้เลยนะเมื่อมาถึงก็ถามผู้ช่วยว่าพระเอกเป็นยังไงบ้างผู้ช่วยบอกว่าหมอกำลังอยู่ในห้องผ่าตัดหยานซีต่อว่าทั้งหมดเป็นเพราะนางเอกที่ทำให้พระเอกบาดเจ็บแบบนี้และจะตบนางเอกแต่เพื่อนก็ตอบว่าหยานซีไร้ยางอายพระเอกประกาศไปแล้วว่าเขาจะไม่แต่งงานกับเธอคนที่เขาอยากแต่งงานด้วยก็คือนางเอกส่วนเธอเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่วางแผนให้คู่หมั้นจับตัวนางเอกไปไม่ต้องกังวลต่อให้พระเอกไม่ตื่นฉันจะจัดการกับเธอเองหยานซีหาว่าเพื่อนใส่ร้ายพอพระเอกถามสิ่งที่เพื่อนพูดเป็นความจริงหรือเปล่าเพื่อนก็ตอบว่าเป็นความจริงพอพระเอกจึงบอกให้หยานซีกลับไปนางเอกขอโทษพ่อพระเอกที่เป็นต้นเหตุให้พระเอกได้รับบาดเจ็บพ่อบอกว่าไม่ต้องขอโทษถึงตอนนี้ท่านก็ยังคิดว่านางเอกไม่เหมาะกับลูกชายท่านตั้งแต่แรกแต่เมื่อพระเอกเลือกเธอแล้วท่านก็จะไม่ขัดขวางอีกต่อไปเพื่อนจึงขอให้นางเอกยกโทษให้พระเอกซะนางเอกยังไม่ทันได้บอกหมอก็ออกมาบอกว่าพระเอกพ้นขีดอันตรายแล้วทำให้นางเอกดีใจมากพระเอกตื่นมาเห็นนางเอกนั่งเฝ้าก็ดีใจเรียกเมียจ๋านางเอกจึงช่วยพยุงให้ลุกขึ้นพระเอกขอโทษนางเอกเขากลัวว่าจะไม่ได้ตื่นมาพบเธออีกแล้ว วนางเอกบอกว่าเธอก็กลัวว่าเขาจะไม่ตื่นมาเหมือนกันพระเอกอ้อนเมียอยู่ตรงนี้ทำไมเขาจะไม่ตื่นมาล่ะไม่ต้องกังวลนะเมื่อเห็นผู้ช่วยแอบอยู่พระเอกจึงบอกให้ออกมาผู้ช่วยสงสัยพระเอกรู้ได้ยังไงว่าเขาแอบอยู่พระเอกบอกหัวเขาโผล่มาไม่เห็นก็แปลกแล้วพระเอกลุกขึ้นกระซิบบอกผู้ช่วยให้ออกมาผู้ช่วยเข้าใจและยื่นกล่องแหวนให้พระเอกพระเอกคุกเข่าขอนางเอกแต่งงานเขาจะรักและปกป้องเธอไปตลอดชีวิตนางเอกพยักหน้าตกลงและยื่นนิ้วให้พระเอกสวมแหวนพระเอกเข้าไปกอดนางเอกด้วยความรักต่อมาทั้งคู่ก็เข้าพิธีแต่งงานกันพระเอกบอกนางเอกในที่สุดเธอก็กลายเป็นภรรยาของเขาโดยชอบธรรมจากนั้นก็บอกรักนางเอกนางเอกบอกเธอก็รักเขาเหมือนกันพระเอกบอกว่าตั้งแต่เขาเจอเธอตอนสิบแปดเขาก็ตกหลุมรักเธอนางเอกเห็นสร้อยประคำก็รู้ว่าเขาคือหนุ่มที่เธอช่วยชีวิตไว้พระเอกขอโทษที่เจอเธอช้าไปแต่เขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปนางเอกเรียกสามีแล้วทั้งคู่ก็เข้าไปจูบกันด้วยความรัก